สวัสดีครับพวกผมบ่าวสกลคนสว่างเพิ่งเลิกงานพี่น้องนะครับมื้อนี้ห้าโมง มื้อนี้ มี กล่องอะไรส่งมาจากไทยนะครับมาชมเบิ่งพี่น้องนี่พี่น้องตอนนี้ไปซื้อของมาโอ้ ใครได้อย่างน้อนี่ส่งมานี่เนาะครับเชฟดิวน้องดิวครับผมของส่งมาจากไปรษณีย์เดี๋ยวก่อนจะแกะถามรายละเอียดก่อนไหม
ครับ
ค่าส่งค่าอย่างไรจังมือฮอด
ค่าส่งอันนี้แล้วแต่น้ำหนักของครับ
อืม
อันนี้ประมาณ
เฮ้ย น้ำหนักใช่ปะ โอ้นี่ไงค่าส่งพี่น้องนี่เนาะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่ค่าส่งพี่น้องเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผม
ครับ
อ่าแต่น้ำหนักใส่ปะ
น้ำหนักมันน่าจะ
โอ้มี
นี่นี่นี่หนึ่งจุดสิบเก้า
โอ้นี่เด็หนึ่ง หนึ่ง โลโลกว่าหนึ่งจุดหนึ่งเก้า แปด เค จี เนาะ
ครับ
โลโลนิดๆนะครับค่าส่ง
โดนนี่ครับ
ค่าส่งเก้าร้อยเจ็ดสิบบ้านนี้จังมือนี่ฮอดนี่ส่งมือไหน
เจ็ดสิบ ตรงพฤหัส พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารหามื้อครับ
ห้ามือฮอดพี่น้องนะครับผมส่งของมาจากไต้หวันมามาเบิ่งวันนี้ในกล่องนี้มีหยังนะครับ
แม่นครับหา ครับ
อ่า คือบางอย่างนี่อยากอยากส่งมาจากไทยนะครับบ่าวสกลด้วยกันนะครับ บางเทื่อนี่เห็นของแล้วโอ้กระเป๋าพี่น้อง นี่กระเป๋า อย่างนี้อันนี้เป็นยาบ่ขออนุญาตยาบำรุงร่างกายอ๋อ
ครับยาบำรุงร่างกาย
อ่าโอ้อันนี้คือโอ้อันนี้ตะไคร้ตัวนี้มันบ่โอ้ได้การเลยนี่ตะไคร้แห้งครับ
ไข่แห้ง นี่กระเป๋ายัง
ตะไคร้แห้งนะครับ
ปลาร้าครับ
อืมพาราก็มานี่พี่น้องพาราส่งได้อยู่เด้อพาราครับนี่
สวัสดีครับช่วงนี้กำลังฝนตกครับกำลังหนาว
สาระ แมนขี้มุกย้อยเนาะ
แก้ไขครับกี่โมงกันครับ
โอ้ย
ขี่รถไปงานมาเช้านี่โอ้ยฝนตก
ครับนอกเตา เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับ
ครับ
น้ำมูกไหลมาเลย
เหลืออย่างอีก
นี่ยังนี่เอ้า ตัวพี่ผงส่งมาให้
แสดงว่า อันนี้ค่าตัวนี้
อ่า
ค่าพริกผงบ่มีเหรอ น่าจะบ่มี <laughs> บ่มีพริกผง เออเดี๋ยวอย่างเดี๋ยวผมก็จะให้ ไอ้ทางร้านส่งมาอยู่กับพริกผงเพราะอย่างผมว่าผมกินพริกผงบ้านนี่แหละมันบ่ค่อยเผ็ดปานไหนถ้ากินพริกผงบ้านเฮาแบบมันจะ ออกฮ้อนนะเผ็ดมีรสเผ็ดนะครับปากโพงเลยนะครับบ่มีพริกผงบ่เป็นหยังครับผมนี่แหละครับผมอ่ามีอยู่ประมาณนี้นะครับผม
ครับ แม่นครับ
หามือฮอตนะครับนี่คือมารีวิวการส่งของจาก ไต้หวันนะครับมามาเบิ่ง พากันซื้ออย่างมาแบบนี้นะครับมาเบิ่งพี่น้องไปซื้อหมูมานะครับนี่ หมูนี่สามร้อยนะครับจะว่าจะเอามาเห็ดแหนมนะครับนี่ แต่ว่าติดมันเพราะ ถ้าบ่เห็ดก็น่าจะ น่าจะ เห็ดเออทัด คิดว่านี่ครับเพิ่นแถมหนังมาพี่น้องหนังบ้านนี้เพิ่นบอกกินนี่ หนังนะครับแล้วก็แถม นี่พ่อพี่น้อง นี่ครับ
ตับหวาน
ตับหวานพี่น้องเพื่อนแถมให้นะครับนี่แถมให้นะครับ แล้วก็แถมหนังอีกพี่ หนังนะครับหนัง นะครับ จัดเลยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เบื้องแล้ว น่าจะบ่ ได้นั่นหรอก ติดมันหลาย
ที่มันไหล
นะครับอืมนะครับเอาโอเคครับผมมารีวิวให้เบิ่งกะส่งของจากไทยมื้อนี้นะครับกะส่งสองรอบแล้วเนาะ
ครับ
สองรอบแล้วเอาเอาแก้วดูแก้วดูเพื่อมีพี่คงนี่น่ะ โอ้โห ปัด
ร่วงกับห้อยนี่
เออนี่ครับ นี่ตะไคร้พี่น้องนะครับผมตะไคร้ ตะไคร้แห้งครับ ตะไคร้แห้งเพื่อนส่งตะไคร้แห้งมาเพื่อนลืมพริกผงนี่เนาะ
ไม่ได้เป็น
ลืมพริกผง
ยังมี
อ่า <laughs> โอเคครับก็น่าเย็ดก็เข้ากับน้ำพิมพ์นะครับผมเลิกงานเป็นไงเดือนนี้
โอ้ย
<laughs> จังบักสังพี่น้อง จังบักสังโอมีโออยู่สองสามมื้อนะครับเดือนนี้แล้วแต่แผนกเด้อพี่น้องนะครับแล้วแต่แผนกแผนกอื่นเขายังบ่เลิกอยู่นะครับผมแต่แผนกผมเลิกกันแล้วเดือนนี้จังบักสังได้แต่เงินเดือนนะครับโอทีบ่มีแน่นอนนะครับเอาคลิปนี้ถ้าว่ามีประโยชน์กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องนะครับการส่งของนะครับส่งฮอตจากมือนะครับผมแล้วก็ราคาประมาณนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ